เรานะคะ สวัสดีค่ะพี่นพ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่นพตอนนี้โทรมาจากที่ไหนคะพี่นพ
ระยองมาตาพุธ
โทรมาจากระยองมาบตาพุธเป็นไงคะที่นั่นฝนตกไหมคะพี่นพ
อ่า โอ้เนี่ยตกตกอยู่ตกตลอดเลยทุกวันเลย
ตกทุกวันเลยแสดงว่าฝนเรียนไม่เก่งใช่ไหมพี่
อืม ใช่เรียนช้ำซ้ำตลอดเลย
ซ้ำชั้นไม่ใช่ชั้นช้
ซ้ำซ้
ำโอเคพี่นพวันนี้ชื่อเรื่อง ชื่อว่าอานิต
อ่าอานิด
อ่าอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงหรือเปล่าคะพี่นพ
อืม ไม่ไม่อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ว่าฟังมาจากไม่ว่าจะเป็นพ่อเอ่ยหรือว่าพี่ชายเอ่ยแล้วก็พวกบรรดาอาอาแล้วที่ว่าญาติญาติโหติกาเราอะแหละ
อ๋อ
อ่าที่เขาอยู่ร่วมในเหตุการณ์นั้นๆไง
อืมเป็นประสบการณ์ร่วมอ่าอันนี้คือเป็นเป็นเรื่องเล่าที่เราได้รับฟังมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ ใช่ใช่เพราะว่าตอนอานิตตายเนี่ยเอ่อพี่ไม่ได้อยู่ อืม
อ๋อ อ๋อ
นั่นแหละ
อันนี้ประสบการณ์นี้ก็ผ่านมานานแล้วสิพี่
เออผ่านมาเมื่อปีไหนก็ไม่รู้อะนะเขาเขาตายมาก็น่าจะตกสิบกว่าปีแล้วล่ะ
ค่ะ อืม โอเคพร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยนะคะพี่นก
โอเค เนาะตอนที่ว่าพี่อ่ะเอ่อก็ไปกลับไปหาพ่อเที่ยวหาพ่อนั่นแหละ
ค่ะ
อ่าตอนที่พ่อเขาอะยังอยู่ที่ตาคีอยู่อะนะตอนนั้นเขายังไม่ได้ย้ายมาอยู่ที่ที่เอ่อฉะเชิงเทรากับพี่สาวคนรอง
ค่ะ
แล้วคราวเนี้ย พ่อเขาก็ แบบเฮ้ยมึงรู้ไหมว่าอ่าอีนิดอ่ะมันตายแล้ว
ค่ะ
เอ้า เราก็เอ้านิดไหนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
บอกก็อีนิดไงเมียของไอ้ไอ้แจ้วไงก็คืออานะ
ค่ะ
อืมพ่อเขาก็เลยบอกว่า เอาเราก็ถามบอกเอ้าตายยังไงอะพ่อเขาพ่อเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าอ๋อ
อ่า
ก็คือตอนนั้นอ่ะมัน ไปได้ผัวใหม่มันเลิกกับอาแจ้วไปแล้วก็ได้ผัวใหม่แล้วก็ ไปกินเหล้าพอกินเหล้ากับผัวก็เป็นคนขับรถพ่วงแล้วก็เมาไปแวะหาอา
ค่ะ ค่ะ
พี่สาวอีกคนนึง ที่ก้าวเลี้ยว เออไปแวะปุ๊บแล้วก็ไปกินเหล้ากับกับที่บ้านเขาอะเนาะทั้งผัวทั้งเมียเลยแล้วทีเนี้ยก็พอกินเหล้าเสร็จก็แทนที่จะนอนที่นั่นก็ไม่นอนก็พากันพากันกลับมาขับรถ
ค่ะ
ตอนเนี้ยตอนที่ช่วงที่ว่าออกมาใช่ไหมแล้วรถรถพ่วงของของผัวเขาเนี่ยจอดอยู่ริมทาง
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่ก้าวเลี้ยวมันจะเป็นทางที่ยังไม่ได้ทำเลยไงมันจะเป็นทางแค่สวนเลนเขาก็จอดอยู่ริมทางแล้วทีนี้ผัวก็ขึ้นทางด้านขวาแล้วเมียเนี่ย
ค่ะ
เอ่อขึ้นด้านซ้ายแต่ผัวเนี่ยขึ้นที่หลังเพราะว่าผัวเนี่ยเขาไปไปยืนฉี่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่เนี่ยช่วงจังหวะที่ผัวขึ้นไปเนี่ยก็คิดว่าเมียเนี่ยขึ้นไปแล้วแล้วขึ้นไปหลังหลังแคปแล้ว
อ่า
เออขึ้นไปในในในแคปแล้วก็เพราะว่ารถของเขาเนี่ยจะปิดม่านจะมีม่านปิดไง อ่าก็ด้วยจากความเมาด้วยแหละ
เป็นเป็นรถอะไรอะคะพี่นพ
อืม เป็นเป็นรถพ่วงเป็นรถพ่วง
รถพ่วงอ๋อค่ะ
อ่าสิบแปดล้อ
รถพ่วงสิบแปดล้อค่ะ
อ่า ได้ทีเนี้ยก็ไม่ได้ทักไม่ได้อะไรกันเลยไงว่าเฮ้ยขึ้นมาหรือยังอะไรอย่างเงี้ยก็ออกตัว
ค่ะ
พอออกตัวไปปุ๊บเนาะรถพ่วงเนาะมันก็ปล่อยลมหางแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออก็ปกติ ไอ้ที่ไม่ปกติก็คือว่า เหยียบยายนิดไง
ฮะ
เออ เหยียบยายนิดเพราะว่ายายนิดเนี่ยไม่ยอมขึ้นไปด้วยแต่มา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 ฉี่มานั่งฉี่อยู่ตรงระหว่างของตัวแม่กับตัวลูกที่ว่ามันจะเป็นอ่าตัวดึงที่ว่าเขาไปหาลำโพง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ของวงเดือนอ่านั่นแหละยายนิดเขาไปนั่งอยู่ช่องตรงนั้นแล้วทีเนี้ยผัวเขาก็วิ่งออกไปตัวลูกเนี่ยมันก็เหยียบยายนิดเลย
ค่ะ ค่ะ
อืมพอเหยียบปุ๊บ คือยายนิดเนี่ยจะเป็นคนที่ตัวเล็ก อืมตัวเตี้ยๆตัวเล็กๆ คราวเนี้ยพอโดนเหยียบเข้าไปผัวก็คิดว่านอนอยู่ข้างหลังก็ไม่ได้ใส่ใจก็ขี่ออกไปเลยพอขี่ออกไปปุ๊บ อ๋อต้องบอกเลยว่า รถที่มันวิ่งวิ่งกันมาเนี่ย
ค่ะ
มันก็คิดว่าคงเป็นหมานั่นแหละ อืมมันก็เหยียบซ้ำกันเหยียบซ้ำกันไปจนแบบไม่มีชิ้นดีเลย
อืม
อ่า แล้ว ผัวเนี่ยเพิ่งมารู้สึกตัวก็มันออกนอกอ่านครสวรรค์ไปแล้วไง อ่าว่าเมียเนี่ยหายไป อืมก็ไม่รู้จะทำไงไงก็เลยแบบ
อืม
อ่า ตอนนั้นก็ ไม่รู้อะตอนนั้นอ่ะ มันยังไม่มีโทรศัพท์มั้ง
ค่ะ
ก็ไปแจ้งเออไปแจ้ง กับตำรวจไงว่าเมียหายเออเขาก็มาหากันแล้วก็กลับมาหากันที่ที่บ้านของของอาอีกคนหนึ่งอะนะที่ว่าเขาแว่นะ ก็ผลสุดท้ายเนี่ย เออเขาก็มาเห็นแบบว่ามันเป็นรอยอ่ะมันเป็นรอยที่แบบ เละตุ้มเป๊ะไปเลยเขาก็ตอนแรกเอ่อกลางวันเนี่ยมีคนผ่านไปผ่านมาเนี่ยเขาก็คิดว่ามันเป็นซากหมา
อ่า อืม
เออแต่พอมาสังเกตกันจริงๆปุ๊บ มันมีที่ที่ว่าสามารถสังเกตได้เลยก็คือ มีหัวกะโหลก
อ่า
ที่ว่าเป็นเป็นกะโหลกอะนะ
ค่ะ
อ่าแตกออกมา กะโหลกด้านบน ที่มันมีติด ผมเป็นกระจุก อยู่เท่านั้นเอง
อืม
ที่สามารถจะเก็บได้ นั่นแหละเขาถึงได้มาไล่เหตุการณ์ว่ามันอยู่ตรงนี้แล้วที่มันเละๆแบบเกลื่อนถนนเลยนี่ก็คือซากของเยนิด
อืม
จนจับแบบว่าเอามาเอามารวบรวมไม่ได้แหละ
อืม
อืม อันนี้เขาทำไงอ่ะก็มันเหยียบไปแล้วอ่ะเออก็เก็บได้แค่กะโหลกกับเส้นผม
ค่ะ
ก็เอาไปทำพิธีตามศาสนา ก็เอาหัวเอากะโหลกอะไรเอาไปไว้ในโลงแล้วก็ ทำพิธีไป
อืม
ช่วง ช่วงคืนแรกที่สวดสวดอภิธรรมคืนแรกอะเนาะ
ค่ะ
อ่า คราวเนี้ย อ่าเจ้าอาวาสอะเขาเขาไม่ได้มาเขาให้รองเจ้าอาวาสมา ก็เขาก็สวดไปตามปกติเนาะรองเจ้าอาวาสเขาก็ใส่เอาไมค์สวดอะนะ
ค่ะ
อ่าเขาสวดสวดไปปุ๊บ แล้วคราวเนี้ยเขาก็พูดออกไมค์เลย ใครไปอยู่หลังโรงน่ะ ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เออเพราะว่าที่เจ้าอาวาสอะเห็นน่ะมันเป็นอะเป็นเหมือนมีหัวแล้วก็มีผมอะนะ
ค่ะ
อ่าแบบดุมดุมดอมดอมอยู่ข้างหลังที่ว่าเวลาลงอ่ะโลงเขาตั้งใช่ไหมแล้วก็จะมีผ้าม่านอยู่ข้างหลังใช่ไหม
อ่าค่ะค่ะใช่ค่ะเป็นทองทอง
เออนั่นแหละอ่า แล้วก็เนี้ยมันมีหัวที่มีเป็นเส้นผมน่ะบุ๊บแบบพุดพุดโผล่อยู่ข้างหลังโลงไงเขากลัวว่าเดี๋ยวจะไปโดนโลงหรือว่าไปโดนพวกอะไรอย่างเงี้ยมันจะร่วงลงมาเจ้าวาดเขาก็เลยเอ็ดไงไอ้ยรองรองเจ้าวาดเขาก็เลยเอ็ด เออคราวเนี้ยพวกที่เข้าไปเขาก็แงะเข้าไปไปที่โลงกันหมดไงก็ไม่เห็นอะไรนะ
ค่ะ
อ่า ไม่เห็นอะไรจน จนมาจนมาไอ้ช่วงที่ว่าต้องมีการอ่าพวกเนนนะนะ
ค่ะ
เออพวกเนนอะไรต่างๆที่เขาต้องมาบวชเงี้ยไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานอะไรอย่างเงี้ยเออ
บวชหน้าไฟอ่ะใช่ไหมพี่นก
เออ ใช่ใช่บวชหน้าไฟ
ค่ะ
แล้วคราวเนี้ยเนนอ่ะเนนตัวเล็กๆอ่ะนะเขาเขาก็บวชไปด้วยพอบวชไปปุ๊บช่วงที่เขานั่งตอนที่ก่อนที่จะนำ
ค่ะ
อ่านำนำ อ่าอะไรนะลงไปที่ ที่เมนอ่ะ
จ้ะ
อ่าอ่าเขาก็นั่งสวดสวดกันอยู่เนนเขาก็นั่งอยู่แล้วเขาเนนเนี่ยเขาก็เอามือไปค้ำค้ำ อะไรขวาของข้างหลังของเขาเนี่ยไปค้ำเอาเอาเป็นเส้นผมมานะไปจับไปจับเป็นเส้นผมเขาก็คิด เนนอ่ะเขาก็คิดว่าเป็นผ้าเขาก็กะว่าจะเอามาปุ๊บเอามาปุ๊บแล้วก็จะมาเช็ดอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็ดึงขึ้นมาพอดึงขึ้นมาปุ๊บเขาแหงไปปุ๊บเขาเห็นนะเป็นเป็นหัวเป็นใบหน้าของของยายนิดเนี่ย
โอ้
เออมีแต่หัว
โอ้
เออแล้วก็ยิ้มให้กับเนน อืม
โห
ก็ ได้ แหกปากกันแล้วแหละอืมตอนนั้น
อ่า
อืมว่าผีแม่ผีแม่อะไรเงี้ยเออ
อ่าค่ะ
แล้วก็เขาก็ ทุกคนก็ตกใจพอตกใจปุ๊บก็ ก็ยังไม่ไม่ เท่าไหร่ใช่ไหมเพราะมันเป็นกลางวันแล้วก็มีคนเยอะแยะไงหลังจากนั้นก็สงบสติอารมณ์กันก็ทำพิธีตามปกติ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ค่ะ
พอจนช่วงที่ว่า เออเขาอ่ะ เขาเขาได้เอา เอาเอ่อ แห่ไปจนถึงเมนอ่ะ
อ่าค่ะ
อืม แล้วก็ต้องมีการเปิดใช่ไหมมีการเปิดโลงเพื่อดูครั้งสุดท้ายใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออแต่ว่าในโลงเนี่ยมันไม่มีอะไรแล้วนอกจากไอ้กะโหลก อืมกะโหลกกับเส้นผม
อืม อืม
นั่นแหละมีอยู่เท่านั้นเองแล้วก็เนี้ย เอ่อ รองเจ้าอาวาสเนี่ยเขาก็ได้ไปเห็นไง
จ้ะ
ว่า สิ่งที่เขาเห็นเนี่ย ที่เห็นเป็นหัวอยู่ไอ้ ฝั่งของโรงฝั่งโน้นน่ะนะ
จ้ะ
เออ จริงๆแล้วเจ้ารองเจ้าวาดเนี่ยไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าว่ามีอยู่แค่นี้
อือหือ
เออมีอยู่แค่กะโหลกกับมีอยู่แค่เส้นผมเขาไม่รู้เขาคิดว่าเป็นตัวเลย
โอ้โห
อืมเขาก็เลยเขาก็เลยบอกว่าอ้าวที่อาตมาเห็นเมื่อวานเนี้ย อ้าวมีอยู่เท่านี้เองเหรอ
โอ้ย
ฮะ เฮ้ยแมวดำโดดข้ามโรงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
อ่าดีเจ
ฮะ
เดี๋ยวมันจะเฮี้ยนเอานะ
แมว แมวดำจริงค่ะพี่แมวดำดำสนิทเลย
เออ เออเดี๋ยวมันจะเฮี้ยนเอานะ <laughs> แล้วทีนี้เขาก็เขาก็เลยบอกว่า เอ้า ไอ้ที่ที่อาตมาเห็น เอ้า
จ้ะ
แสดงว่าแสดงว่าที่เห็นหัวโผล่มาเนี่ย
จ้ะ
ที่อยู่ในโรงนี่เหรอ เพราะว่าเขาเห็นแบบมันเป็นเหมือนกระจุกเดียวกันเลย
อ่า
เออ เนี่ยพระ รองเจ้าวาดเห็นแล้วทีนี้เอาโอเคก็ทำพิธีอะไรตามศาสนากันเผาอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ ก็มันมี มาปะมาเป็นก็เป็นพี่สาว อ่าเป็นพี่สาวที่ว่าเป็นพี่สาวของอาแจ้วอะนะแล้วคราวนี้เป็นน้องของพ่อเขาก็อยู่ที่เก้าเลี้ยวใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ เอ่อเข้าห้องน้ำ อาบน้ำอ่ะนะ แล้วคราวนี้ห้องน้ำเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะเป็นประตูใช่ไหมเป็นประตูวงกบแล้วไอ้อ่าฝาเนี่ย ฝา ของของประตูเนี่ยมันจะไม่ไปชนกับวงกบ
ค่ะ
ด้านบนแต่เขาเนี่ยจะห้อยเป็นไฟแรงเทียนมาเพื่อที่จะให้มันส่องสว่างเข้าไปในห้องน้ำกับข้างนอกในในแค่หลอดเดียวเออเขากำลังอาบน้ำอาบน้ำอยู่ไงพออาบน้ำไปอาบน้ำมาปุ๊บหน้าอ่าเขาแงะเข้าไปเห็นตรงไฟแรงเทียนมันมีหัวเนี่ยเป็นเป็นเป็นผมเนี่ยดุมดุมดอมดอมโผล่อยู่แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเนี่ยก็จะแอบดูอ่ะอย่างนั้นน่ะ
อืม อืม อืม
อ่าอาเขาก็เลยตะโกนตวาดออกไปแบบด่าด้วยแบบคำหยาบๆนะเฮ้ยกูแก่จนยานขนาดนี้มึงจะมาแอบดูกูอีกอะไรอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
เดี๋ยวถ้ามึงอะไรเขาก็ด่าด่าใหญ่เลยเขาก็เปิดประตูออกมาใช่ไหมพอเปิดประตูออกมากล่าวว่าแบบจะด่าให้เสียเลยไงเออช่วงที่เขาเปิดประตูออกมาปุ๊บเขาโผล่หน้ามาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมบิวเขาเห็นอะไร
จ้ะ เห็นอะไรอ่ะ
เขาเห็นยายนิดอ่ะมาแค่หัว
โอ้ย
ไอ้ที่เห็นหัวดุมดุมดอมดอมเนี่ยคือยายนิดเนี่ย จะแบบเหมือนว่าเขาจะโผล่ขึ้นไปหาดูของอ่าดูดูอาเนี่ย
อือหือ
เออแล้วคราวนี้อาเขาเปิดประตูออกมาเพื่อที่จะด่าเขาเห็นเห็นหัวยายนิดอะลอยอยู่แล้วก็หันมาหาอาแล้วก็ยิ้มให้
อ่า
เออ อืมแล้วก็บอกว่าพี่พี่สาวพี่สาวเพราะว่าเพราะอาชื่อสาวไง
ค่ะ
เออ นั่นแหละ อาเนี่ยโอ้โห แบบว่า วิ่งจน ป่าราบเลยเรียกเรียกว่าผ้าธงผ้าถุงนี่หลุดลุ่ยเลย
ค่ะ
เออนั่นแหละ ก็เรื่องเนี้ยก็เขาก็มาเล่าให้ให้พ่อฟังตอนที่ว่าพ่อไปเที่ยวไปเที่ยวหาแกที่เกาเลี้ยวไง
ค่ะ
อืมหลังหลังหลังจากที่ว่าเผาอะไรไปเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วอะนะแล้วมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่ก็พากันไปพาพ่อนี่แหละไปเที่ยว ช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่ว่าอ่าปลายฝนต้นหนาว
ค่ะ
ก็พาไปแล้วก็ไปนอนไปนอนอยู่ตรงอ่าบ้านหลังที่ว่าอาสาวเนี่ย ไปอาบน้ำ
อืม ค่ะ
ห้องน้ำนี่เลย อืม ตอนแต่ตอนที่พี่อะไปไปอยู่เนี่ยอาสาวยังไม่ได้เล่า พี่เข้าไปปุ๊บแล้วทีเนี้ยพอก็ไปอาบน้ำอาบอะไรอย่างนี้แหละเหมือนอย่างอาสาวเนี่ยพี่ก็อาบน้ำอาบอะไรอะไรเหมือนกันแล้วทีเนี้ย มันมีเสียงเหมือนยังก็มีอะไรก็ไม่รู้มามา มาข่วนกับอ่าข้างฝาของของห้องน้ำไงเพราะว่ามันเป็นข้างฝาสังกะสี
ค่ะ
มาข่วนแก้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 อยู่
อือหือ
เออ พี่ก็แบบ ตามสไตล์เนาะเออจ้วงได้จ้วงจ้วงได้จ้วงอย่างเดียวเลยเออสบงสบู่อะไม่ต้องฟอกหรอกอืม
จ้ะ อือหือ
นั่นแหละจ้วงอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าอะไรเนี่ยแต่ว่ามันมันดังผิดปกติ
อ่า
แล้วพอ พอตอนที่ว่าพี่อ่ะไปอาอ่าอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปนอนไปนอนปุ๊บเขาก็กางมุ้งเอาไว้ให้แล้วพี่ก็นอนเรียงกันอยู่เลยนะที่ที่พื้นเลยนะ เชื่อไหมว่าช่วงที่ว่าพี่นอนกันอยู่เนี่ยคือไม่มีลมนะ
อ๋อ
ไม่มีลมไม่มีอะไรเลยหมาหอนให้เกลียวไปหมดเลย
โอ้โห
ดีนะว่านอนกันอยู่ประมาณแปดคนนะ เออพี่นอนตรงกลางๆไงแต่ว่ามุ้งอ่ะมันดันมาเลิกอยู่ตรงปลายเท้าเรา ไอ้ตรงอื่นมันก็ไม่เลิกมันมาเลิกอยู่ตรงปลายเท้าตรงที่เรานอนพอดีเลย
ค่ะ
เออ แล้วคราวเนี้ยมันปลายเท้าเรามันเย็นใช่ไหม
จ้ะ
เออเพราะว่ามันมันช่วงที่ว่ามันกำลังจะหน้าหนาวอ่ะ เออปลายเท้าเรามันเย็นพอมันเย็นปุ๊บแล้วมันก็หนาวไงเราก็เลยชะเง้อหัวขึ้นมามองว่าโอ้โห
ค่ะ
อะไรวะเนี่ยเออมันลมมันผ่านเข้ามาได้ยังไงก็เราเห็นว่ามุ้งมันเลิกขึ้นไปใช่ไหม
อ่า จ้ะ
พี่ว่าพี่ว่าเห็นเหมือนมันมันมีเหมือนฟุตบอลน่ะมันกิ้งผ่านพี่อ่ะ กิ้งผ่านตรงใต้เท้าเราอ่ะ
โอ้โห
เออแต่ว่าแต่ว่ามันดำๆนะมันดำๆแต่ว่าเราเราคิดว่ามันน่าจะเป็นเหมือนอย่างกับฟุตบอลแต่ใครจะเอาฟุตบอลนำมามากิ้งล่ะ
เออ เออ
เออ
พุทโห
นั่นแหละ ก็เลยโอ้โหแบบพี่ก็อื้อหือ คือต้องหดเท้าเข้ามาแล้วก็คุมโปงไง
เออ
เออดีนะว่าเราอยู่กลางๆ อืม นั่นแหละ
หืม
แล้วก็แล้วก็เลยไปเล่า
มันไม่น่าจะใช่ลูกฟุตบอลนะพี่นพ
ไม่น่าไม่น่าใช่อืม
เออ
ไม่น่าใช่แต่ว่าแต่ว่าเห็นมันแบบเป็นดำๆไงเป็นดำๆแล้วมันกลิ้งกลุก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 ไปเลย
อ่า จ้ะ
ผ่านเท้าเราไปในขณะที่เราชะเง้อหัวขึ้นมามอง เออแล้วแล้วไอ้ที่สำคัญนะเวลาเวลาไอ้ไอ้ดำๆเนี่ยมันกลิ้งผ่านไปแล้วเนี่ย
ฮะ
ไอ้ไอ้มุ้งเนี่ยมันเลิกปิดลงมาเอง
เอ้า
เออมุ้งเนี่ยมันเหมือนเหมือนว่า
เปิดก็เปิดเอง ปิดก็ปิดเอง
เปิดมันมันเปิดอยู่แล้วไง
เออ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 
มันเปิดอยู่แล้วไอ้ไอ้ความเข้าใจเนี่ยที่ว่าเราเข้าใจว่าคนที่หลังสุดอ่ะมันอาจจะเลิกเข้ามาแล้วก็มันอาจจะไปค้าง
เออ
อย่างเงี้ย
ไม่ได้ดึงปิดให้เรียบร้อย
เราก็กล่าวว่า อ่าเราก็กล่าวว่าเดี๋ยวเอ้ย มันเลิกไงเดี๋ยวจะลุกขึ้นไปแล้วก็ไปดึงไงคราวนี้มันไปเห็นไอ้ไอ้ดำดำกิ้งก่อนไงมันก็เลยไม่ต้องลุกขึ้นไปไงเออแล้วแต่ว่าไอ้มุ้งเนี่ยมันปลิวลงมาปิดเองเลยนะหลังจากที่ไอ้ไอ้หัวนั้นมันกิ้งไปอ่ะ
อืม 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 อืม
เออนั่นแหละพูดขนลุก
อืม
<laughs> เออนั่นแหละ แล้วก็ไปเล่าให้ให้อาให้พ่อฟังตอนเช้าแล้วอาก็ถึงได้เล่าเรื่องเรื่องนี้ให้ฟังไงบอกโอ้
จ้ะ
ห้องน้ำเดียวกันเลยเหรออา แต่เมื่อคืนเนี้ยได้ยินเสียงมันเหมือนเนี่ยว่ามันมีใครก็ไม่รู้มาเกาเกาอยู่ข้าง ข้างข้างฝานะอาอาเขาบอกว่า มันไม่ใช่อีนิดหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
โอ้โหตั้งแต่นั้นมาพี่ไม่เคยไปอีกเลย
อ
บ้านที่นั่นื
ม
เออ เพราะว่าเพราะว่าเขาไปกินเหล้าบ่อยที่นั่น เออ นั่นแหละ เนี่ยเรื่องก็มีแค่นี้แหละ
โอ้โห อืมพี่นพมัน
อืม
มันไม่ใช่แค่นี้นะ
ไม่ใช่แค่นี้นะ
เพราะเรื่องมันน่ากลัวนะ
เรื่องมันน่ากลัวนะ
อ่ะ
คือมันมันน่ากลัวตั้งแต่ว่า
คือมันมันน่ากลัวตั้ง
อ่ะมันเป็นความมันเป็นความผิดพลาดที่ว่า ตอนที่
อืม
ก่อนที่อานิตเนี่ยจะขึ้นไปเนี่ยคนขับก็ไม่ได้เช็คให้เรียบร้อยว่าอานิตยังไม่ได้ขึ้นไม่ได้อะไรมันถึงทำให้เกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดโศกนาฏกรรมที่ที่มันมันไม่ควรจะเกิดอะเนาะพี่นพ
ใช่ ใช่
โหแล้ว
ใช่
คิดดูว่าเขาต้องทรมานแค่ไหนที่แบบล้อบดบดบดทับจนจนเหลือแค่หัวอะ
โอ้โหมันก็คงจะตายตั้งแต่ล้อแรกแล้วล่ะ
เออใช่
ดูแล้วอ่ะ
อืมคือไม่แต่คือแบบ
อืม
คือมันไม่เหลือซากที่จะให้เราแบบ เหลือแค่หัวอย่างเดียวใช่
เก็บเลยอ่ะ อืม
เพราะมันไม่ใช่เพราะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่รถคันเดียวไงคันอื่นก็อย่างที่พี่นพบอกอะว่าใครเห็นอะรถคันอื่นเห็นอะก็นึกว่าเป็นเป็นซากสุนัขเป็นซากแมวซากอะไรอย่างเงี้ยก็ทับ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 กันต่อไปอะเพราะมันไม่มีใครคิดว่า
มัน ใช่ หมา อืม เออ
มันเป็น มันเป็นคนอะ
อืม
อ่า
ด้วยด้วยจากว่ารถใหญ่มันมันทางเส้นนั้นอ่ะมันเป็นทางแคบๆที่เป็นสองเลนสวนแล้วทีเนี้ยแกเนี่ยมันโดนเหยียบอยู่ตรงไหล่ทางที่ไหล่ทางมันน้อยนิด แล้วทีเนี้ยเวลาและตรงนั้นอ่ะมันเป็นร่องของล้อไงอ่ารถใหญ่เนี่ยมักที่ว่าจะหลบร่องล้อของตัวเองเพื่อที่จะมาเหยียบบนไหล่บนไหล่ไอ้นี่ไงว่าเขาเรียกว่าไหล่ทางใช่ไหม
อ่า อืม อืม
แล้วเขาเขา เขาเขาอ่ะโดนเหยียบตรงไหลทางซึ่งเวลาถ้าเกิดว่าคนคนขับรถอ่ะมันจะหลบหลุมเนี่ยมันก็จะต้องเหยียบ
อืม อ่า
พอมันเหยียบปุ๊บไอ้รถคันหลังมาเนี่ยมันไม่ทันมันไม่ทันเห็นมันก็จะเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำเหยียบซ้ำไปอยู่อย่างนั้นอ่ะ
อือหือ
อ่าแล้วทีเนี้ยพอมันเละมากมากขึ้นปุ๊บเขาก็คิดว่ามันเป็นพวกสัตว์ไง
คือแบบ อ่า
เออ
มันเป็นการเหยียบซ้ำอย่างเลี่ยงไม่ได้พี่นพคือคือเขาก็ไม่ตั้งใจจะจะเหยียบหรอกแต่ว่า
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่ อืม
คือพอขับไปแล้วอ่ะ มัน คือเขาก็ไม่รู้หรอกเนาะว่ามันว่ามันคืออะไรอ่ะ
อืม
อ่า
ใช่เขาไม่รู้ไง
โอ้โห
นั่นแหละ
จนจนเหลือแค่หัวอะ และ
ไอ้ไอ้ที่เหลือหัวเนี่ยไอ้เหลือเหลือมันไม่ได้เหลือหัวนะมันเป็นแค่อ่ะ
เหลือแค่กะโหลก
กะโหลกใช่กะโหลกกับแล้วก็เส้นผมที่ติดอยู่
อ่ะเพราะว่า เพราะว่า อืม เพราะว่าหนังหนึ่งมันก็คือแบบหลุดหลุดไปตั้งแต่ตอนตอนตอนที่แบบมันโดนล้อปั่นนะเนอะพี่นพเนาะ
อืม อืมใช่
อืม
พี่พี่ว่านะไอ้ไอ้กะโหลกไอ้กะโหลกที่มันกระเด็นเอ่อมันกระเด็นออกไปมากกว่าที่มันมันยังเหลือแค่นั้นน่ะ
อือหือ
เออ นั่นแหละ
ไม่อยากนึกถึงไม่อยากนึกถึงสภาพเลย
อืม
ไม่อยากไม่อยากนึกถึงภาพเลยแล้วยิ่งแบบ เหลือแค่เนี้ยนะด้วยแต่ด้วยความที่ว่าเขาตายโหงได้วยแหละเหลือแค่นี้คือเขาก็เลยค่อนข้างที่จะเฮี้ยนนะเนอะพี่นพเนาะ
อืม ใช่ อืมใช่ใช่แล้วแล้วก็เขาก็ไปที่บ้านนั่นแหละเขาเขาก็ไปที่บ้านก็คนก็เห็นเยอะแต่ว่า
อืม
เออก็ไม่ได้ไปไม่ไม่มีใครมาเล่าก็เราเราได้ยินแค่แค่นี้ไง
อืม
เออแต่แต่เขาบอกว่าเห็นกันเยอะแม้กระทั่งแม้กระทั่งผัวใหม่ของเขาที่ที่เป็นคนเหยียบเนี่ย
อืม จ้ะ
เนี่ยถึงขนาดถึงขนาดต้องไปบวชเลยนะ
โอ้โห
เออเพราะว่าเขา เขาอยู่กันมาอยู่พักหนึ่งไงแล้วก็กินเหล้าอยู่ด้วยกันไง
อ
แล้วก็คืงคงจะไปขอเหล้ากินอยู่ตลอดแหละแต่มันมันไม่ได้มาทั้งตัวไง
ม เออ
มันมาแค่หัวไง
ก็มันเหลือแค่หัวอะ
เออมันมาแค่หัวอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่ามัน
อืม
แบบกำลังผัวใหม่กำลังนั่งกินเหล้าอยู่แล้วก็กิ้งหัวมาโกโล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 กขอจะเป๊กแน่แหละ
โอ้โห
โอ้โหคงจะเนาะ
อันนั้นก็ ไม่ไหวนะ
เออ อืม
อืม
นั่นแหละนั่นแหละเรื่อง อืมอันนี้
โอ้ย
จริงๆจริงๆอ่ะจริงๆพี่ไม่ได้อยากจะใช้ชื่อแกจริงๆเลยนะ เออเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันมันเกี่ยวกับเดี๋ยวลูกหลานนะเนาะ
จ้ะ
อืม แต่เขาเป็นอาสะใภ้ อืม
อืม
นั่นแหละ
อืม วันนี้นะ
เนี่ยจบละ
พี่นพจะบอกว่าวันเนี้ยเรื่องเล่าเนี่ย เหมือนเป็นกิมมิคชื่อเลยนะ พอเรื่องเล่าเรื่องที่สองต่อจากพี่นพเนี่ย
อืม
ก็เป็นชื่อคนเหมือนกัน
ฮะ ใครมาเล่าเนี่ย
พี่ติกิ
โอ้ติกกี้ผีไม่กล้าซ่อน
<laughs> พี่ติกิบอลซ่อนผี
อืม อ๋อ
โอเคพี่นพขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าวันนี้มากเลยนะคะ
โอเค อ่าฮะถ้าเกิดว่าอ่าอยากให้พี่มาเล่าอีกก็ติดต่อมานะ
ได้ค่ะได้
อ่า
ดีดี
โอเคโอเค
ขอบคุณพี่นพมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะอันนี้เดี๋ยวขอพี่ติ๊กกี้เปิดไมค์นะคะ